มื้อนี้พาท่านผู้จัดการมา มาเบิ่งเครื่องบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการหยัง จัดการสามี
มาเบิ่งเครื่องบิน มาเบิ่งเขาเจ้าขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ เพราะว่ามื้อนี้สิไปติดสติกเกอร์ เอ่อ ขนส่งนะครับ เอ่อ ลำ ลา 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 ลามูฟ มาเบิ่ง อ่า ทางเพื่อเราสิมีโอกาสไปขี่อยู่ดวงจันทร์นะครับ ก็เลย เอ้อ มันก็สิเป็นครุขรุขระขระ เริ่มบ่โอเคแล้วพ่อใหญ่นั่นยื่นหัวเข้ามาแล้ว เราต้องตูดตอดไปเพราะมีรถน้อยคันเดียวที่แทรกหมู่นี่เขาเจ้า
เออ
ถามเราคือกันว่าคุณมาทำไมนะ
เออ มาทำไม
เส้นนี้คือสายเจ็ดนะครับนี่สายเจ็ดที่มันออกเส้นแอร์พอร์ตลิงก์นะ
พูดอะ
ออกสุวรรณภูมิ
ตามมามีแต่คันใหญ่
ยังนำคนเรามาอยู่ติ
แต่คันใหญ่ใหญ่
เขาเจ้าสิตรงนี้เป็นขนส่ง ขนส่งคลังขนส่งสินค้า
โอ้ my god โอ้
เขาเจ้าไปก่อนนะครับ
โอ้ พ่อใจเย็น โอ้ ไม่ โอ
รถเป่ารถ้เป่า ก็บ่แหย่ไปก็บ่ได้ไปนะครับ ต้องไปแบบนี้นะครับ แหย่เข้ามาจั่งซี้นะครับ คือพอได้ขับ เอ่อ นำเขาเจ้าอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ ก็ต้องเป็นจั่งซี้แหละครับ เพราะว่ารถมันไหล มันสิเบรกก็กึกกะอากกะอากบ่ได้รถใหญ่ โอ้โห โอ้โห มันต้องไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะครับ เรื่อยไปเรื่อยไป ไหลไป ตรงข้างหน้าเราก็คือสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละ อือ เส้น